งานวิจัยด้านการเพาะเลี้ยงเห็ดเผาะบนพื้นที่สูงเห็ดเผาะหรือเห็ดทอบเป็นเห็ดป่าที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงชนิดหนึ่งที่รู้จักกันทั่วไปทั้งภาคเหนือของประเทศไทยจัดเป็นกลุ่มเห็ดเอกโตไมคอไรซาต้องอาศัยอยู่ร่วมกับรากพืชส่วนใหญ่พบในป่าแตงรังป่าเบญจพรรณและป่าสนเขาแบ่งเป็น2กลุ่มได้แก่กลุ่มเห็ดเผาะหนังและกลุ่มเห็ดเผาะฝ้า การใช้ประโยชน์ของเห็ดพ่อนอกจากนำมาบริโภคเป็นอาหารแล้วยังมีสรรพคุณทางยาคือมีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งป้องกันวันโรคและช่วยลดน้ำตาในเลือด อย่างไรก็ตามเนื่องจากเห็ดเผาะไม่สามารถเพาะเลี้ยงในสภาพโรงเรือนได้รวมทั้งความเชื่อดังเดิมที่สืบต่อกันมาเกี่ยวกับการเกิดของเห็ดเผาะที่กล่าวว่าต้องเกิดไฟไหม้ก่อนเห็ดถึงจะออกทำให้เหตุพผะตกเป็นจำเลยของสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นสาเหตุของการเกิดไฟป่าและปัญหาฝุ่นควันที่เป็นมนลพิษสถาบาันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงได้ตระหนัดถึงปัญหาดังกล่าวจึงเริ่มศึกษาวิจัยด้านการเพาะเลี้ยงเห็ดพผา เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรในการสร้างรายได้มาตั้งแต่ปี2560ประกอบด้วยการสำรวจและรวบรวมความหลากหลายของเห็ดพอการศึกษารูปแบบของหัวเชื้อเห็ดพอะและอายุการเก็บรักษาที่เหมาะสมการศึกษาการเข้าสู่รากพืชอาศัยของเส้นใยเห็ดพอะในกล้าไม้วงยางและการศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดพอะในสภาพธรรมชาติร่วมกับชุมชนโดยมีผลการศึกษาดังนี้การสำรวจและรวบรวมความหลากหลายของเห็ดพอะบนพื้นที่สูง ที่เป็นแหล่งเห็ดผอะที่สําคัญ8พื้นที่จําแนกเห็ดผอะได้3ชนิดได้แก่เห็ดผอมฝ้ายเห็ดผอะหนังและเห็ดผอะซิรินทร โดยเห็ดพอหนังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคมากที่สุดเนื่องจากมีเนื้อสัมผัสและรสชาติดีดังนั้นจึงคัดเลือกเหตุพอหนังมาศึกษารูปแบบของการทําหัวเชื้อและอายุการเก็บรักษาที่เหมาะสมต่อการนําไปเพิ่มปริมาณเชื้อในสภาพธรรมชาติรวมกับการศึกษาการเข้าสู่รากพืชอาศัยของเส้นใยเห็ดพอรในกล้าไม้วงยาง ทั้งนี้พบว่าหัวเชื้อดอกเห็ดแห้งที่มีอายุการเก็บรักษาประมาณ1ปีและหัวเชื้อน้ำสปอร์เห็ดที่มีอายุการเก็บรักษาไม่เกิน6เดือนยังคงมีประสิทธิภาพในการงอกของสปอร์เป็นเส้นใหญ่และสามารถเข้าสู่รากพืชได้ตั้งแต่อายุ1เดือนส่วนหัวเชื้อเส้นใหญ่เห็ดมีการเจริญเติมโตช้าและต้องมีการต่อเชื้อทุก2-3สัปดาห์ไม่เหมาะต่อการนำไปใช้ในสภาพธรรมชาติ การศึกษาปัจจัยบางประการที่มีผลต่อการเกิดดอกเห็ดในพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้และพื้นที่ที่ไม่เกิดไฟไหม้พบว่าอุณหภูมิความชื้นและปริมาณน้ำฝนเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเกิดดอกของเห็ดพอกโดยเฉพาะความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างวันซึ่งมีค่าอยู่ที่14-15องศาเซลเซียสและมีความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศไม่ต่ำกว่าร้อยละ70ในการทดลองเพิ่มปริมาณเห็ดพอกโดยการเติมเชื้อร่วมกับต้นไม้ในสภาพธรรมชาติในแปลงทดสอบ โดยใช้อัตรา500มิลลิลิตรต่อต้นจำนวน2ครั้งพบว่าต้นยางนานและต้นตะเคียนมีเห็ดพ่อเกิดขึ้นหลังจากใส่เชื้อ1ปีและในการนำกล้าไม้ที่ใส่เชื้อเห็ดพ่อแล้ว1ปีไปปลูกทดสอบพบว่าเห็ดพอจะเริ่มให้ผลผลิตในปีที่2เช่นกันโดยเห็ดพอที่พบเกิดอยู่ใต้ใบไม้ที่ทับถมกันและไม่มีการเกิดไฟไหม้มาก่อน จากการศึกษาพบว,ว่า <circ let. S 1> เห็ดพอสามารถเพาะได้โดยใช้วิธีการเพาะร่วมกับการปลูกต้นไม้ที่เป็นพืชอาศรรัยเช่นยางนาตะเคียนเต็งรังและสามารถให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องทําให้เกิดไฟไหม้อันจะเป็นการช่วยให้ชุมชนบนพื้นที่สูงสามารถมีเห็ดพอสําหรับบริโภคและเสริสมรายได้ทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนอันจะเป็นการช่วยให้ชุมชนบนพื้นที่สูงกว่า25ชุมชนใน7จังหวัด สามารถพอเลี้ยงเห็ดเพาะสําหรับบริโภคและเสริมรายได้ทางเศรษฐกิจได้อย่าง,ย,างยั่งยืนควบคู่กับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย